กากลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวในกันเราเก กันเราเก
นักกีฬาเรือพายเจ้าของแชมป์กีฬาซีเกมเกษมสิทธิ์บริบูรณ์วสินคว้าเหรียญทองได้สำเร็จในการแข่งขันเรือคายักหนึ่งคนชายให้กับมหาวิทยาลัยสยามครับ เรือคายักหนึ่งคนชายระยะ สองร้อย เมตรที่หนองอีเจมรอบชิงชนะเลิศเป็นการขับเคี่ยวกันของสองนักกีฬาทีมชาติชุดแชมป์กีฬาซีเกมที่ประเทศสิงคโปร์เกษมสิทธิ์บริบูรณ์วสินจากมหาวิทยาลัยสยามทำเวลา สี่สิบจุดหกสอง วินาทีคว้าแชมป์ได้สำเร็จเหรียญเงินอดิเทพศรีชาติเพื่อนร่วมทีมชาติจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สาม วินาทีเหรียญทองแดงฉัตรมงคลมณีจักรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรือยาวห้าฝีพายชายระยะ สองร้อย เมตรรอบชิงชนะเลิศทีมจากมหาวิทยาลัยสยามซึ่งได้เหรียญทองกีฬากันเกาเกมเรือยาวห้าฝีพายระยะ ห้าร้อย เมตรไปก่อนหน้านี้เข้าเส้นชัยเป็นทีมแรกทำเวลา สี่สิบสี่จุดสามแปด วินาทีได้แชมป์อีกรายการเหรียญเงินมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเวลา สี่สิบห้าจุดหกสาม วินาที เรือยาวสิบฝีพายหญิงระยะ สองร้อย เมตรมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒที่ได้เหรียญทองกีฬากันเกาเกมระยะ ห้าร้อย เมตรไปแล้วเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งทำเวลา หนึ่งนาที ศูนย์จุดแปด วินาทีคว้าแชมป์เพิ่มอีกรายการเหรียญเงินมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เหรียญทองแดงสถาบันการพละศึกษาอันดับสี่มหาวิทยาลัยชินวัตร ฟุตบอลทีมหญิงรอบชิงชนะเลิศวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียทีมแชมป์เก่าเสื้อสีเหลืองที่มีทีมชาติขวัญฤดีแสงจันทร์พบกับสถาบันการพละศึกษารองแชมป์เก่านำโดยศิรวรรณอินตะมีทีมชาติไทยครึ่งเวลาแรกนาที สามสิบหก แสงระวีมีขำผู้เล่นตำแหน่งกองหน้ายิงจ่อๆให้ทีมวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ ครึ่งเวลาหลังนาที เจ็ดสิบห้า รัติการทองสมบัติแนวรุกทีมชาติไทยหลุดเข้าไปยิงประตูย้ำชัยให้วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียชนะ สองต่อศูนย์ คว้าแชมป์กีฬาปัญญาชน ห้า สมัยติดต่อกันนอกจากนี้โค้ชหนึ่ง หนึ่งฤทัยสะทองเวียนโค้ชทีมชาติไทยชุดไปฟุตบอลโลกปี สองพันสิบห้า ที่ประเทศแคนาดาก็ทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนให้วอบัณฑิตเอเชียได้เหรียญทองทั้ง ห้า ครั้ง
ก็หนึ่งเด็กรวมตัวกันอย่างต่อเนื่องด้วยว่ารวมตัวกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เขาเรียนอยู่โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นแล้วก็หลังๆมาก็มีกลุ่มเด็กโรงเรียนกีฬาเนี่ยไปไปเรียนด้วยกันแล้วก็มันก็ง่ายต่อการคุมทีมเพราะว่าเหมือนเขาซ้อมมาด้วยกันอยู่ตลอดเวลาค่ะก็ถือว่าเด็กทำหน้าที่ได้ดีค่ะวันนี้
กีฬายูยิตสูซึ่งเป็นกีฬาสาธิตประเภทจับล็อกแข่งขันภายใน ห้า นาทีรุ่นมากกว่า เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมชายรอบชิงชนะเลิศสุขนาทีสุนทราฝ่ายแดงจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตดีกรีทีมชาติไทยพบกับสุรพงษ์นวรัตน์ของสถาบันการพละศึกษาผลปรากฏว่าสุขนาทีสุนทราหักขาคู่ต่อสู้ทำให้สุรพงษ์ขอยอมแพ้ในขณะที่เหลือเวลา สามนาที แปด วินาทีสุขนาทีได้เหรียญทองให้กับเกษมบัณฑิต ยูยิตสูประเภทจับล็อก รุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบห้า กิโลกรัมหญิง รอบชิงชนะเลิศ มริวันม่วงป๋อ จากสถาบันการพละศึกษา ทีมชาติไทยกีฬามวยปล้ำชุดเยาวชน พบกับทัชพันธ์ศรีเสมอ จากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ฝ่ายน้ำเงิน ทีมชาติไทยชุดชิงแชมป์โลก การแข่งขันคู่นี้ต่อสู้กันอย่างสูสี ครบ ห้า นาที ทัชพันธ์ศรีเสมอ ชนะมริวันด้วยคะแนนดิบได้แชมป์ไปครอง นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพ ธิติภูมิรุ่งปิติ รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี